สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กอีกแล้วนะคะ กับเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้ผู้หญิงที่สวยเหนือโลกอย่างเรานะคะ มีความสุขในโลกใบนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ตั๊กจะนำมานำเสนอวิธีนะคะ ที่เรียกว่า How to catch a guy in one minute ค่ะ และกายที่เราว่านะคะ เป็น young guy ด้วยค่ะ เราจะมี สาม วิธีด้วยกันนะคะ เรียกว่า จิก เจ และจับค่ะ เริ่มกันด้วยขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ สมมุติสถานการณ์ค่ะ ดิฉันไปแอบชอบหนุ่มคนนึงค่ะ ซึ่งเป็นนักฟุตบอลอยู่ในสนามฟุตบอลค่ะ กำลังเล่นฟุตบอลกันอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้นนะคะ ดิฉันก็เดินเข้าไปค่ะ ขณะเดินเข้าไปค่ะ ศัตรูหมายเลขหนึ่งของเราก็คือ เชียร์ลีดเดอร์ผู้หญิงที่มีความสวย ความสด ความสูง และผมยาว และน่ารักอยู่ค่ะ สิ่งแรกคือเราต้องจิกศัตรูของเราค่ะ เดินผ่านเชียร์ลีดเดอร์ไปค่ะ และทำตาจิกค่ะ จิกเข้าไป จิกเพื่อบอกว่า <laughs> ถึงฉันจะไม่สวย แต่ฉันอายุกว่าเธอ มากกว่าเธอ และผู้ชายในสนามบอลนั้น เป็นของฉัน หล่อนจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะยะ บอกเข้าไปค่ะ ว่าผู้ชายในสนามฟุตบอลเป็นของเรา วิธีที่สองค่ะ เราจะใช้ตอนที่น้องๆกำลังพักเหนื่อยอยู่นะคะ เรียกว่าวิธีเจ้เปให้ เราก็ไปซื้อน้ำมาค่ะ ซื้อมาเลยเป็นลัง เป็นโถ เป็นกระติก เอามาให้หมดเลยค่ะ และเรียกน้องคนที่เราชอบมาจ้ะ หนูจ้า พี่อะชอบดูฟุตบอลตั้งแต่เด็กค่ะ พี่เห็นหนูเล่นแล้วพี่ก็รู้สึกแบบนึกถึงวัยเด็กของพี่ พี่ก็เลยซื้อน้ำมาให้ค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจให้กับหนุ่มน้อยคนนั้นนะคะ แล้วก็เป็นการที่แสดงให้เห็นว่า <laughs> ฉันเลี้ยงเพื่อนเธอได้ทั้งทีมนะยะ ไม่ได้จะเลี้ยงเธอได้อย่างเดียว เป็นวิธีที่ผู้หญิงอายุอานามแบบเราและหน้าตาไม่ดีสามารถทำได้โดยใช้เงินค่ะ ไปกดมาเลยค่ะเงิน วิธีวิธีที่สามนะคะ ต้องใช้ความใจกล้านิดนึง นั่นก็คือจับค่ะ จับไปที่หัวเขาค่ะ จับไปที่ไหล่เขาค่ะ ด้วยความ ด้วยลักษณะอาการที่เอ็นดูเขาค่ะ แต่ความจริงสายตาของเราก็ต้องบอกว่า ฉันอยากได้เธอนะยะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเด็กน้อยเหล่านั้นก็คงจะประทับใจในตัวเรา ไม่มากก็น้อย หรือไม่ก็เกลียดไปเลยค่ะ แต่อย่าได้กลัวค่ะ สนามบอลทั่วประเทศไทยมีหลายสนาม ไปเดินเลยค่ะตอนเย็นไม่เป็นไร เราสวยเรามั่นใจนะคะ อันนี้นะคะก็คือถือเป็นสามวิธีนะคะ ที่จะ Catch a guy in one minute นะคะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมค่ะ อย่าลืมเลยขอเตือนนะคะว่าเวลาเห็นน้องๆที่น่ารักนะคะของเราถอดเสื้อเล่นเล่นในสนามฟุตบอลนะคะ ห้ามเสียจริต ห้ามเสียจริต ห้ามกรี๊ดแบบ ไม่ไหวแล้วผู้ชายถอดเสื้อ หยุด หยุดการกระทำเหล่านั้น และหยิบ iPhone ขึ้นมาค่ะ เซตเป็นกล้องหลัง แต่แอบว่ากำลังถ่ายกล้องหน้ากับตัวเองอยู่ค่ะ ทำตัวเป็นเซตผมและถือ iPhone หนึ่งอันนะคะ เซตผมไปมาค่ะ แต่เป็นกล้องข้างหลังนะคะ ซูมผู้ชายให้เยอะที่สุดค่ะ และกดถ่ายไว้ค่ะ เพื่อเอามาเก็บไว้เป็นความประทับใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าลืมค่ะ how to catch a guy in one minute หนึ่งค่ะ จิกศัตรูของเรา สอง เจ้ใจใหญ่ สาม จับไปเลยเพื่อแสดงว่าฉันอยากได้เธอ และห้ามเสียจริตเป็นอันขาดค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงจะนำวิธีนี้ไปใช้นะคะ ด้วยความมีสติและขอให้โชคดีไม่โดนตีนนักบอลกลับมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ